สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับร้านสาระ DeeDee Channel นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับแล้วก็การลงไดรเวอร์นะครับของเครื่องพิมพ์ Canon Pixma G2010 นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับซื้อเครื่องปริ้นมาใหม่นะครับ เราจะต้อง ทำการลงไดรเวอร์ก่อนนะครับเราจึงจะสามารถที่จะใช้งานร่วมกับคอมพิวเตอร์นะครับหรือว่าโน้ตบุ๊กของเราได้นะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับว่าเมื่อเราซื้อ เจ้า G2010 มาแล้วนะครับภายในกล่องจะมีอะไรบ้างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะ ไปติดตั้งนะครับแล้วก็ลงไดรเวอร์กันนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นไดรเวอร์นะครับที่เราจะต้องลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือ นะครับ ตัวนี้มาครับมีอะไรบ้างครับ ก็จะมีสายไฟนะครับสายไฟ นะครับแล้วก็มีสาย USB นะครับ นี่นะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อเครื่องปริ้นนะครับกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ก็มีอะไร ใบคู่มือนะครับเล็กๆนะครับแล้วก็จะมีนะครับตัวเครื่องปริ้นนะครับตัวนี้ โอเคนะครับหลังจากที่เรา หาตำแหน่งแล้วก็วางเครื่องปริ้นของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะต้องทำการต่อสายสัญญาณต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ต่อตรงไหนนะครับ ด้านหลังนะครับสาย USB ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ใส่ให้ถูกนะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับตรงนี้ เสียบเข้าไปเลยนะครับ โอเคปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับมาเสียบ ที่ โน้ตบุ๊กของเรานะครับที่เครื่องโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของเรานะครับจากนั้นนะครับให้เรามาเสียบสายไฟนะครับสายไฟก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ที่เสียบสายไฟจะอยู่ ด้านหลังนะครับด้านหลังขวานะครับด้านล่างสุดเลยนะครับเสียบเข้าไป ครับสายไฟนะครับจากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ทำการ ลงไดรเวอร์นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูวิธีการลงไดรเวอร์นะครับไดรเวอร์ก็นำแผ่นไดรเวอร์นะครับมานะครับแล้วก็ใส่ที่ ช่อง CD นะครับช่อง CD ของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กของเราได้เลยนะครับแต่สำหรับของผมนะครับผมนำถาด CD ออกแล้วนะครับถาดตัวอ่าน DVD นะครับผมถอดออกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยนะครับ ก๊อปนะครับ ก๊อปไดรเวอร์ตัวนี้นะครับลงที่ Handy Drive นะครับหรือว่า Flash Drive ตัวนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้ง ไดรเวอร์กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ไปที่โน้ตบุ๊กของผมนะครับ จากนั้นก็ไปที่แฟลชไดรฟ์ของเรานะครับ ผมก็ก๊อปมาไว้ที่ ชื่อว่าตัวนี้นะครับ Canon นะครับ G2010 นะครับตัวนี้ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ถ้าของเพื่อนๆนะครับ ใส่แผ่น CD เข้าไปนะครับ มันก็จะ มีตัวไดรฟ์ที่เป็นไดรฟ์ CD-ROM ของเราขึ้นมาตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ไปคลิกที่ไดรฟ์ CD-ROM ของเพื่อนๆตรงนี้นะครับ ซึ่งเมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมีไฟล์ตัวนี้ออกมาเหมือนกันกับตัวแฟลชไดรฟ์ที่ผมเสียบเข้าไปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไปที่โฟลเดอร์ Win ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า Driver นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ ตรงนี้นะครับ Driver Setup นะครับ ตรงนี้ นะ แล้วก็มาเลือก ที่ Setup นะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย เครื่องก็จะทำการประมวลผลนะครับ ติดตั้งโปรแกรมให้กับเรานะครับ มาถึงตรงนี้นะครับมาเลือกภาษาก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ Language ตรงนี้นะครับ เลือกเป็นภาษาไทยนะครับมาเลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับ ตัวนี้ ปึ๊บนะครับ จากนั้นก็โอเคนะครับ สังเกตเห็นว่าเมื่อกี้นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ตอนนี้มัน ถูกเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแล้วนะครับโอเคนะครับ แล้วก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ อ่านข้อตกลงนะครับ ข้อตกลงต่างๆนะครับ แล้วก็กดใช่นะครับ เครื่องก็จะทำการติดตั้งนะครับ ให้กับเรานะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าให้เรา เชื่อมต่อเครื่องปริ้นนะครับ กับคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้เราทำการเปิดเครื่องพิมพ์นะครับ เมื่อกี้นะครับ เปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ให้เรารอสักครู่หนึ่งนะครับ เพราะว่า ระบบมันจะทำการตรวจสอบว่าเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ มันเป็นรุ่นไหน นะครับ แล้วมันก็จะทำการ เชื่อมต่อนะครับ ให้มันรู้จักกันนะครับ หลังจากที่มันเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วรู้จักกันแล้วนะครับ มันก็จะปิดอัตโนมัตินะครับ เมื่อหน้าต่างมันปิดแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่การติดตั้งนะครับ การลงทะเบียนไดรเวอร์นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับการติดตั้ง ไดรเวอร์เครื่องพิมพ์ Canon นะครับ Pixma G2010 นะครับ เพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ เสร็จสมบูรณ์นะครับ จากนั้นเราก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปปริ้นงานดูนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ปริ้นงานดูนะครับ สักแผ่นหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่พิมพ์นะครับ จากนั้นก็ ตรงนี้นะครับถ้ามันยังไม่ขึ้นเป็น G2010 นะครับเพื่อนๆก็มาเลือกนะครับ ให้มันเป็น G2010 นะครับตัวนี้ นะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็ จะทำการปริ้นแค่แผ่นปัจจุบันนะครับแผ่นเดียว นะครับ ตกลงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ G2010 นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นการพิมพ์แบบปกตินะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยครับสวยงามทีเดียวนะครับ ก็เป็นอันว่านะครับเครื่องพิมพ์ของเรานะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับแสดงว่านะครับการลงไดรเวอร์ของเราก็สำเร็จเสร็จสิ้นด้วยดีนะครับ วิธีนี้นะครับเป็นการลงไดรเวอร์แบบ ประหยัดพื้นที่นะครับ ลงเฉพาะตัว ไดรเวอร์เท่านั้นนะครับส่วนโปรแกรมต่างๆนะครับที่มันอาจจะมากับตัว ไดรเวอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสแกนต่างๆนะครับมันไม่ได้ลงนะครับอันนี้ลงเป็นวิธีการลงแบบประหยัดพื้นที่นะครับ ลงเฉพาะตัว ไดรเวอร์นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่ซื้อนะครับเครื่องพิมพ์มาใหม่นะครับเราก็จะต้องทำการลงไดรเวอร์ก่อนนะครับเพื่อให้ เครื่องพิมพ์รู้จักกับ เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะครับแล้วก็ให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรารู้จักกับ ตัวเครื่องปริ้นนะครับมันจึงจะสามารถใช้งานได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามร้านสาระ DeeDee ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ